ผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกตัวเกมนะครับผมเป็นตัวเกม enb นะครับตัวนี้นะครับผมเพิ่งทำเสร็จนะครับก็จะเอามาแจกนะครับหลังจากที่ตัวเก่ามันมีปัญหานะครับก็จะมาแจกเลยนะครับเพราะว่าตัวเก่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนาะที่มันอ่ามันเสียนะครับมันมัน crash บ่อยนะครับก็เลยผู้เล่นหลายท่านนะครับแจ้งมาว่ามัน crash บ่อยเนาะก็เลยจะมาแก้ไขให้นะครับโดยอ่า ทำการทำใหม่ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ภาพค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับก็ ผมจะพาไปดูมุมสูงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมือง แอล วี นะครับแล้วก็จะเป็น บริเวณกระดาษของ Someday นั่นเองนะครับก็ผมจะให้ดูนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับกับ enb ตัวนี้นะครับ สเปคต่ำๆเล่นได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าลื่นมากเลยนะครับ เอฟ พี เอส วิ่งหกสิบบวกแน่นอนนะครับก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ enb ตัวนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแจก enb เฉยๆนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดนะครับส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นผู้สนับสนุน ช่องนะครับผมของผมเองนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับเพื่อสนับสนุนผมต่อไปนะครับก็ enb นะครับหรือว่าตัวเกมนะครับผมก็จะพยายามทำมาแจกเรื่อยๆเลยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม